<laughs> งานแสดงเหนื่อยหน่อยนะ เมล นะ นั่นสินะ เอ๊ะ อะไรเหรอ เออ อืม อืม ไม่ไหวครับ ไม่ไหว ไม่ไหว ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก งั้นก็ตรงนี้ เอ๊ะ เดี๋ยว เดี๋ยว คือ แบบนี้มันใกล้ไปไหม เอ๊ะ เอ่อ ฮ่า ฮ่า